เอาละสวัสดีจ้าทุกคนเลยยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Jingjai Channel อีกแล้ว เออ ก็เพิ่งดูคลิปล่าสุดไปกันใช่ไหมล่ะ เออ หรือบางคนอาจจะยังไม่ได้ดูแล้วก็กดเข้ามาดูคลิปนี้ก็ไม่เป็นไรนะไปย้อนดูกันได้นะโอเคปะวันนี้ก็จะเป็นวันฮาโลวีนใช่ไหมอืม ก็เลยจะเป็นวันที่ เอ่อ มาอยู่กับ Rainbow Elf ทั้งวันเลย เพราะว่า Rainbow Elf น่ะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย Rainbow Elf น่ะเป็น เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบว่าเป็นคนที่มีพลังวิเศษก็เลยแบบว่า จะมาอยู่กับทุกคน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในวันอีเวนต์พิเศษนะจ๊ะ <laughs> เอาจริงๆแล้วแบบ ร่างนี้ร่าง Rainbow Elf เนี่ยกับร่างแม่มดนะคะ มันก็ไม่ต่างกันเลย เพราะว่าคนเดียวกัน <laughs> สองคนนั่นแหละคนเดียวกันก็แค่วันนี้เป็นเอลฟ์ ความจริงแล้วอะเราเป็นเอลฟ์แต่ว่าเราอะมาทำอาชีพเป็นแม่มด เพราะว่ามีพลังวิเศษแค่นั้นแหละเข้าใจเนาะ แล้วก็ปรุงยาได้ด้วย เออทำได้หลายอย่างเออเถอะ เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยนะคะ ด้วยความที่อยากได้เงินค่ะ แบบว่าโลภมากอยากได้ตังค์นะคะ ก็เลยจะมาเล่น Squid Game เพื่อเอาเงินนิดหน่อยนะคะ แม่มดอะก็คือเป็นเอลฟ์นั่นแหละเออเปิดเสียงก่อน ไม่งั้นเล่นโกโกวาไม่ได้ มา โอเคโกโกวาโกซีพี่สิไม่ได้นะลองว่าไงนะ อันนี้ไม่เสียวเท่าไหร่นะแต่ว่า ต้องหยุด ว่าโกจีพี่เซมิดาอุ้ยหยุดก่อน โห เป็นแบบว่าการย้อนความกลับมาเพราะว่า เพราะว่าเพราะว่าเราเคยเล่น Squid Game กระจกแล้วได้เป็นแสนวิวเลยใช่ไหม ถือว่า เป็นแบบว่า ย้อนไปตอนเมื่อก่อนที่เคยนี่ที่เคยแบบที่เคยเล่น Squid Game อะเออ เฮ้ย รอบนี้มีกาดด้วยนะคะกาดเป็นคนจริงด้วยนะ เย้เข้าเส้นชัยมาแล้ว เอาจริงๆแล้วเนี่ยแม่มดก็คือเป็นเอลฟ์มาก่อนนะคะแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นแม่มดแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะคะ แต่ว่าที่ต้องเป็น Rainbow Elf เนี่ยเพราะว่าผมอีกข้างเป็นสี rainbow <laughs> ใช่ วันไหนที่ วันไหนที่จะกลับไปเป็นเอลฟ์เนี่ยก็ต้องย้อมผมนะคะไม่งั้นเขาไม่ให้เข้าป่า <laughs> เป็นกฎที่แปลกดีแต่ว่า ไม่อ่ะก็เขาตั้งกฎแบบนั้นเราก็ต้องทำตามกฎเขาปะ เนาะ เข้าใจนะใช่ไหม เออ อืออืออือ เราเลิกกับเรื่องสับสนร่างได้แล้วค่ะ เพราะว่าเอาจริงๆนี่ก็คือแม่มดเองด้วยความที่เป็นมาฮาโลวีนก็เลยมาอยู่กับแม่มด แต่ว่าแม่มดลืมเปลี่ยนทรงผมนะคะ แม่มดเปลี่ยนทรงผมไม่ทันแล้วจริงๆ ขอโทษด้วยนะคะ เออ ร่างจริงๆของแม่มดจะต้องมีปลายตรงปลายผมอะเป็นสีเป็นสีนี่ค่ะ เป็นสี เป็นสีเรนโบว์เออ ถ้าเกิดเป็นถ้าเกิดเป็นแม่มดนะคะ เราจะทำเป็น ผมแบบ เขาเรียกว่าไงอะ เป็นผม เป็นผมมัดจุกสองข้างแล้วก็เปียเป็นแบบว่านั่นแหละผมมัดจุกสองข้างแล้วก็ผมตรงด้านล่างเนี่ยจะเป็นเรนโบว์ค่ะเออ ก็พอเข้าใจได้กันอยู่เออเลิกสับสนกับร่างเราได้แล้วนะคะเพราะว่าจำเอาไว้ว่าเราก็คือแม่มดนั่นแหละเอาจริงๆร่างเอลฟ์ของเราก็คือก็คือเป็นอ้าวขึ้นมาแล้ว นี่ก็คือเหมือนเกมวิ่งไล่จับเลยอะทุกคนคืออยากจะบอกว่าเกมวิ่งไล่จับของเราอะแบบเวลาไม่รู้จะทำอะไรก็จะเล่นวิ่งไล่จับกับเพื่อนๆอะแบบ เวลาเล่นกับคนเยอะๆมันก็จะสนุกมากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็แบบวิ่งกันจนหอบทั้งห้องอะค่ะแบบว่า ก็คงเป็นเกมที่ใครหลายๆคนน่าจะเคยเล่นกันอยู่วิ่งไล่จับดูดิมันเป็น Squid Game เวอร์ชันใหม่เลยทุกคนแปลกมากไม่เคยมีเกมแบบนี้เลย จึ๊บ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 เดี๋ยวเราจะมาจึ๊บโดดมาอย่างนี้ เฮ้ยนายหวัดดีเพื่อนโดดโดดลงไปแล้ว เพื่อนกลัวเขาบอกว่ายินดีด้วยที่ทำมันมาได้ไกลมากนี่ถึงเวลาพักแล้วโอเคทุกคนถึงเวลาที่แม่มดตัวน้อยคนนี้จะต้องพักแล้วนะคะเอาจริงๆก็ ไม่ต้องสับสนระหว่างเอลเรนโบว์กับแม่มดอีกครั้งนะคะขอพูดขออนุญาตพูดอีกครั้ง ขออนุญาตพูด มากอีกครั้งนะคะก็ เอ่อพูดอีกครั้งก็คือแบบว่า ขอพูดอีกครั้งว่าแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะ ว่า เออ ก็คือสำหรับ เราในร่างเรนโบว์เอลฟ์กับร่างแม่มดพูดอีกครั้งรอบสุดท้ายแล้วนะ ก็จะแบบว่า ไอผมเป็นเรนโบว์นี่ตัวเนี้ยก็เป็นเรนโบว์ใช่ไหมส่วน ตอนเราเป็นแม่มดแล้วก็จะมัดจุกสองข้างแล้วก็มีตรง ปลายผมเนี่ยจะเป็นเรนโบว์โอเคปะทุกคนจำให้ได้นะถ้าเกิดว่าวันไหนเราแต่งตัวเป็นแม่มดมาได้เจอกันแน่นะคะ หรือไม่ก็คือว่าแบบเราเรารีบออกมาจากป่าเราทำผมไม่ทันนะโอเคปะ <laughs> เขาเขานัดเรามา เอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้แล้วก็เขามีแบบไม้บาสเกตบอลให้แต่ว่าตอนนี้คือเราหลบอยู่ใต้เตียงไงก็เลยไม่ต้องไปบู๊กับใครเขาเออดีแล้ว ดีแล้วค่ะ อย่าไม่อยากไม่อยากต่อสู้กับคนอื่นเขาเพราะว่าเดี๋ยวเลือดเราก็จะลดไปด้วยไงเนาะเพราะว่าแบบ การต่อสู้กันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเสมอไปนะคะบางทีมันก็สร้างความก่อกวนและน่ารำคาญในคนอื่นเขาด้วยเนาะแล้วก็เลยไม่ควรที่จะต่อสู้กันมากเกินไปนะเฮ้ยเพื่อนอยู่ข้างบนนะ ตีเพื่อนข้างบน <gasps> ตีเพื่อนข้างบนได้หรือไง เราอย่าไปฟัดกับเขาเลยค่ะเพราะว่าเราก็แค่อยู่เตียงคนละชั้นกันแค่นั้นเองเนาะ โอ้โหไฟมันติดติดดับดับอะ <laughs> ตรงนั้นก็คือเล่นกันมันมากอะมีคนตุยเย่ไปหลายคนแล้วนะคะดูจะเหนื่อยมาก ความจริงตุยเย่ก็คือการหลับจากความเหนื่อยนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าเราตายนะ แต่ทุกคนก็ดันเอาศัพท์คำนี้มาใช้อยู่ได้อะนะก็ขอให้เข้าใจความหมายจริงๆของมันสักทีนะคะ ตอนนี้เราออกมาเดินข้างนอกได้แล้วเพราะว่าเย่ไฟเปิดแล้วโอ้โห <laughs> มาเย่หน้าศพเพื่อนให้ตายเถอะ เพื่อนเพื่อนตายแล้วเหรอดูหน้าเพื่อนดิโอ้โหน่าสงสารนะคะเนี่ยเป็นแบบ หน้าที่เราจะจดจำตลอดไปโห้ยฮะความรักความเมตตา มาเดี๋ยวเราจะมาตัดคุกกี้กันแกะคุกกี้สิไม่ใช่ตัดคุกกี้ แกะเขาบอกว่า ห้ามให้คุกกี้แตกได้เดี๋ยวเราหยิบปากกาขึ้นมาละจุ๊บ นี่ได้ยินปะ โอ้ ได้ของยากอยู่นะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหมีเสียงโดนยิงนะคะ ค่อนข้างเยอะโอเค ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะได้แล้วเดซึ เย้ไม่ต้องมาโดนยิงแล้วนะคะนี่เป็นสนามเด็กเล่นที่สวยมากเลยขออนุญาต อะไรอะฮะ ขออนุญาตแบบว่าเล่น วิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมาเนี่ย <laughs> มาจุ๊บจุ๊บ ก็คือเป็นสไลเดอร์ที่ ไม่สไลด์อุ้ยขอโทษเพื่อนเราอย่าผัวเพื่อนอะเป็นไรไหม ชิงช้าโหแบบแล้วก็มีเวลาวิ่งเล่นในนี้นานกันโอ้โหมีแต่คนตายทั้งนั้นเลย น่ากลัว ไม่อยากตายเหมือนพวกนั้นหรอกนะใครจะไปอยากตายกับพวกนั้นโอ้โห เกมโอละโกลาหลแล้วแหละทุกคน โอ้โหทุกคน เราตุยแล้วเหรอ เราเราตายแล้วค่ะ Free revive You will respawn next game โอเค โอเคเมื่อกี้เราก็ตื่นฟื้นขึ้นมาแล้วนะคะฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วนะคะจากการ โดนยิง เออ แต่เราก็ฟื้นแล้วแหละเอาจริงๆอะ หาต้องเอาชีวิตรอดตอนคืนอีกอะ อ่า No I don't want to fight. ไม่เอานะ <laughs> เราเป็นแม่มด เราไม่เก่งต่อสู้ ถึงเราจะอยู่ในป่าก็เถอะแต่เรามีเสือเป็นเพื่อนเลยเฮ้ย <laughs> ตอนเนี้ยก็คืออยากตีกาดมากเลย <laughs> อ้า กาดขอโทษ ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจจะตีกาด ก็คือกาดแบบว่าไม่รู้ว่าจะวิ่งตามเราทำไม โอเค I hope everyone had a good night rest. นี่มันการพักเหรอ ถามจริง Get up and ready for your next game. โอเค ยังมีเกมอีก อ่า เกมชักกะเยอะเหรอนาย เออ ฉันรู้สึกว่าพวกเราอ่ะจะต้องทำกันให้ดีที่สุดนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะเพื่อน สู้สู้ Good luck. เออ ตอนนี้คือกดมันมาก Oh my god Oh my god พลังของเรา ด้วยพลัง จะไม่ยอมแพ้ เออ เก่งมากเพื่อน Still standing after that. โอ้เกมลูกแก้วเหรอ เล่นไม่เป็นด้วยสิ <laughs> อุ้ย แต่ว่าฉากนี้ก็ค่อนข้างชอบอยู่พอตัวเลยนะคะเนี่ย เขาบอกให้ทำอะไรอะ If you get wrong you will lose two marble. โอเค เราจะต้อง เราจะต้องทาย ทายลูกแก้วใช่ไหมอืม ก็เอ้ย ใจเย็น อย่าเพิ่งมายิงเรา เออ อย่าเพิ่งมายิงเรา อย่าเพิ่งมายิงเรา เรากลัว Your marbles even even เอ้ย เพื่อนอย่าเพิ่งยิงดิ เรากลัวนะ เฮ้ย เฮ้ย รอดอะรอด <laughs> เออ ต่อไป odd บ้างแล้วกัน เออ even odd บ้าง odd บ้าง โอ้รอด โอเค ต่อไป even เอ้ย odd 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 เฮ้ย เพื่อนอย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งยิงหัวแล้วดิ ใจเย็น อุ้ย ถูกอีกแล้วเหรอ เทพเกินปุยมุ้ย เอาอีกรอบ อีกรอบ เอ่อ even even ดูดิ ว่าแบบเฮ้ย จะเล่นเก่งขนาดไหน อีเวนเฮ้ย อีกแล้วเหรอ แบบว่า เฮ้ยแกก็ฉันมันเทพอะเนาะ เออ ก็รู้กันได้อยู่อะ เฮ้ย คุณกาดวิ่งไปที่อื่นเถอะแล้วทายถูกเรื่อยๆเลย รู้เปล่า อ้าวผิด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ยังมีลูกแก้วเยอะอยู่ Good job you have more than zero marbles เออ ก็เราทายถูกกับทุกรอบเลย โอ้โห ให้ตายเถอะ ไม่ เราไม่อยากสู้ Oh my god no เพื่อนคือขอโทษ แต่เราต้องสู้กันจริงๆแหละ อ่ะอาจารย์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  Go bacon go move it come away we do it เออ ไม่ใช่ มั่ว ร้องเพลงอ๋อเจ้าอ๋อชั่วเออโอ๊ยโอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วตาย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 ไม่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  โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย จะตาย ช่วยด้วย จะตุยแล้ว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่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 อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนี่แน่ทุก อย่ามาแกล้งกัน โอ๊ยโอ๊ยอย่าอย่า แล้วช่วยเราด้วย โอ้ไม่ โอ้ไม่นะ โอ้โห มีกาดทั้งสองนะคะ ที่กำลังคอยสู้ชีวิต อ๋อ ก็คือเราห้ามออก จากตรงนี้เด็ดขาดใช่ปะอ๋อ เฮ้ย แล้วต่อไปเราต้องฆ่าใครอะ Congratulations you have bought Squid Game <gasps> จริงเหรอ เย้ เราชนะแล้วเดี๋ยวได้เงินรางวัลแล้ว เย้ first win เฮ้ยชนะชนะรอบแรก ชนะนี่เหรอ เอาเป็นว่าอะไรสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนๆชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เล่นจะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye.